สวัสดีครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้ไปฟังสสโรมนะครับเขาพูดถึง เรื่องของ แนวทางในการทำงานต่อไปจากการที่เขาได้อภิปรายในวันแถลงนโยบายของ รัฐบาลหนูนะครับ มันมีเรื่องหนึ่งที่มันติดใจแล้วก็มันคาใจผมมากเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทำไมพี่น้องประชาชนในปัจจุบันเนี่ยถึงนิ่งนอนใจแล้วก็เพิกเฉยกับเรื่องนี้ ผมย้อนกลับไปเรื่องนี้ครับ ทุกครั้งทุกโอกาสนะครับที่ใครมีโอกาสได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี หรือไม่ก็มาเป็นผู้นำรัฐบาลมาเป็นฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเขาจะมีกิมมิคหรือว่ามีคำพูดหนึ่งที่ออกจากปากพวกเขาที่เหมือนกันหมดก็คือว่าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติและพี่น้องประชาชน ทุกคนเนี่ยจะต้องพูดแบบนี้นะครับนายกรัฐมนตรีที่เข้ามารับตำแหน่งยิ่งท้ายๆมาเนี่ยตลอด10 ปี 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศชาติเราจะวนเวียนอยู่กับนักการเมืองเก่าๆแล้วก็รัฐมนตรีหน้าเดิมๆนะครับไม่ว่าจะเป็นยุคของลุงตู่ต่อมาก็ยุคของ นายกเศรษฐี ต่อมาก็นายกอุ๋งอิงแล้วก็มาเป็นนายกหนู นะครับเขาจะพูดเหมือนกันเลยนะครับว่าเขาจะทำเพื่อพี่น้องประชาชนประโยชน์ของประเทศชาติมาก่อน นะครับสิ่งที่ผมจะชวนคิดก็คือผมเกริ่นตั้งแต่แรกแล้วว่าผมฟังวันที่ 10 ที่ผ่านมาเนี่ยที่คุณโรมเขาพูดถึงเรื่องของ ไทม์ไลน์ว่าเขาจะทำยังไงต่อเกี่ยวกับแก๊งสแกมเมอร์ call center ที่เขาเปิดประเด็นไว้แล้วว่ามันมีการเกี่ยวข้องและเชื่อมโยงกับรัฐมนตรีแป้งนะครับเขาพูดถึงขนาดนี้นะครับแล้วมันโยงใยเป็นเรื่องของระดับโลกซึ่งมันใหญ่มากแล้วก็มันเขาพูดถึงเรื่องของการสแกนม่านตานะครับซึ่งมันมีช่วงเวลาหนึ่งซึ่งมีข่าวว่ามีประชาชนถูกเกณฑ์ให้ไปสแกนม่านตาและได้รับผลตอบแทนเป็นเงินเป็นคริปโตไปแลกเป็นเงิน 1,500 บาทหรือ 2,000 บาท อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีข่าวว่ามันผิดหรือไม่แต่สิ่งที่คุณโรมเขามาอธิบายถ้าใครมีโอกาสไปเปิดคลิปนะครับวันที่ 10 ตุลาที่ผ่านมาเนี่ยที่เขาอธิบายออกมานี่ผมไม่ได้ฟังจนจบนะครับแต่ผมฟังแล้วผมรู้สึกไม่สบายใจแล้วก็รู้สึกข้องใจกับพี่น้องประชาชนส่วนมากในประเทศปัจจุบันนะครับที่ทำไมถึงนิ่งเฉยแล้วก็เพิกเฉยกับเรื่องราวเหล่านี้เพราะอะไรครับเพราะว่าตัวผมเองต้องทำหากินทุกวันนะครับผมก็ไม่มีเวลามากมายที่จะต้องมานั่งพูดแล้วมานั่งอธิบายให้ใครต่อใครฟังเอาตรงๆเสียงผมมันก็จิ๊ดนิดกระจ้อยร่อยมากในสังคมไทยนะครับแต่ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งซึ่งผมบอกได้เลยว่าผมไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับณปัจจุบันที่ผมทำเรื่องนี้แต่สิ่งที่ผมมองประโยชน์คือภายภาคหน้าและอนาคตที่ลูกหลานผมจะได้เจอกับสิ่งที่มันดีขึ้น นะครับผมพูดอย่างเงี้ยโอ้โหพ่อหนุ่มโลกสวยไอ้พ่อคนดีแน่นอนครับปัจจุบันผมบอกได้เลยครับผมเป็นคนหนึ่งซึ่งผมพูดกับตัวเองว่าผมไม่เลวเลย ผมอาจจะดีมากกว่าใครหลายๆคนซึ่งนั่งเฉยแล้วก็เพิกเฉยต่อสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในสังคมไทยผมเน้นนะครับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในสังคมไทยปัจจุบันนะครับที่หลายๆคนที่บอกว่ามันไกลตัวมันไม่เดือดร้อนมันยังไม่เข้าบ้าน ยกตัวอย่างการเมือง ก็ยังมีคนหลายคนพูดนะครับว่ามันเป็นเรื่องไกลตัว มันไม่ชัดเจนที่จะเข้ามาสู่ในบ้านตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่คุณกำลังจะเจอเนี่ยมันเร็วกว่านั้นมากมันเร็วกว่าที่คุณคิดไว้เยอะครับผมย้อนกลับมาเรื่องความเพิกเฉยของพี่น้องประชาชนที่มีต่อนายกรัฐมนตรีทุกคนที่ผ่านมาเอาแค่ 10-20 ปีที่ผ่านมาก่อน นะครับคำพูดของเขาที่ประกาศและพูดทุกครั้งว่าจะทำเพื่อพี่น้องประชาชนสุดท้ายสิ่งที่เราได้สิ่งที่เราเห็นคืออะไร กลับมาสู่ปัจจุบันนะครับสิ่งที่คุณโรมผมเน้นที่คุณโรมเลยนะครับแล้วก็พรรคประชาชนที่กำลังทำเนี่ยแต่พรรคนี้มีคนบางส่วนเกลียดเลยเกลียดแบบไร้เหตุผลผมตั้งคำถามล่าสุดที่ผมมีโอกาสได้ไปเจอพวกกันใช้คำว่าเพื่อนก็ไม่ได้เพราะเป็นสังคมเตะฟุตบอลตอนเช้าของผมเนี่ยผมก็มีโอกาสได้คุยคือผมไม่ใช่นักการเมืองผมไม่ใช่นัก โต้วาทีที่จะนิ่งได้ตลอดเวลาผมก็มีอารมณ์ของผมผมไม่เข้าใจว่าทำไมพวกคุณถึงคิดได้แค่นี้ผมตั้งคำถามนะครับว่า อ่ะคุณไม่ชอบพรรคประชาชนเนี่ยเขาไม่ดียังไงผมถามจริงเถอะเขาไม่ดีตรงไหนเนี่ยคุณอธิบายให้ผมฟังหน่อย สิ่งที่ผมได้รับจากคนบางส่วนแล้วก็ เหตุผลบางอย่างเนี่ยเขาจะพูดมาเลยว่าพรรคนี้เนี่ยมัน ไม่น่ายุ่งกับ112ไอ้ยะอีกแล้วคือวนเวียนอยู่แค่เรื่องนี้แล้วบ้านเมืองมันจะไปไหนเนี่ยผมถามจริงอ่ะมันจะไปข้างหน้าได้ไหมทั้งที่ผมก็อธิบายใครๆหลายคนที่มีหน้ามีตาทางสังคมมี พลังมากกว่าในการพูดกับผมเนี่ยเขายังไม่ใส่ใจแล้วผมก็จะใส่ใจเหรอผมแค่บอกว่าการยกเลิกกับการแก้ไขมันต่างกันนะ เอาเป็นว่าเราไม่พูดถึงเรื่องนี้แล้วกันแล้วก็มีอีกบางคนนะครับที่เขายกตัวอย่างว่า เนี่ยมันมีสสของพรรคประชาชนเนี่ยพูดถึงเรื่องชายแดนเรื่องของการเปิดด่านปิดด่านว่าทำไมถึงไม่เปิดด่านประเทศชาติเสียหายนะอะไรอย่างนี้ซึ่งเขานิยมให้ปิดไงแต่ผมก็เลยย้อนถามไปว่าการปิดด่านเนี่ยถามจริงว่าที่ปิดมาทั้งหมดเนี่ย มันสะเทือนไหมเขมรมันเดือดร้อนไหมผู้นำประเทศมันเดือดร้อนไหม ไม่เดือดร้อนเลยคนที่เดือดร้อนคือใครประชาชนที่อยู่บริเวณนั้น เศรษฐกิจบริเวณนั้นเดินไหมประชาชนที่อยู่ตรงนั้นเป็นยังไงบ้างนี่ต่างหากที่เดือดร้อนแต่ไอ้เขมรไอ้ตัวเป้งมันเนี่ยไอ้วุ้นเส้นเนี่ยมันเดือดร้อนมันไม่เดือดร้อนครับเพราะรายได้หลักมันมาจากสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ครับ เขาพิสูจน์กันมาแล้วแต่คนไทยก็ยังไม่สนใจ ย้อนกลับมาครับถึงเรื่องที่คุณโรมเขาพูดแล้วผมพยายามจะสื่อให้พี่น้องประชาชนที่ยังเพิกเฉยแล้วก็ยังไม่คิดอะไรก็ยังพูดเดิมๆว่ามันไกลตัว คุณร้อยมันเข้าบ้านคุณก่อนคุณถึงจะรู้สึกใช่ไหมใช่หรือไม่คุณไปคิดคุณไปฟังดีๆนะเพราะคุณโรมเขาพูดดีกว่าผมเยอะเขาอธิบายเรื่องของเหตุและผลมากกว่าผมแต่ผมก็เอาแค่ข้อเดียวเลย วันนี้เราเห็นอะไรกับรัฐมนตรีแป้งบ้าง ตั้งแต่สมัยลุงตู่ไม่ต้องย้อนไปไกลจากนั้นเขาก็อยู่ในรัฐบาลใช่ไหม เขาบริหารกระทรวงเป็นไงครับเจริญก้าวหน้าเขาทำให้ประเทศชาติเนี่ยเห็นประกายแสงเห็นจุด สว่างเห็นแสงสว่างซึ่งใครหลายๆคนทำให้เห็นไม่ได้แบบนั้นเหรอคุณถึงไม่สนใจในสิ่งที่เขาทำ คุณถึงยังปล่อย ยังไม่วิพากษ์วิจารณ์ไม่ส่งเสียงให้รัฐบาลเนี้ยรัฐบาลหนูในปัจจุบันเนี่ยรู้ว่าตัวคุณเนี่ยคุณอย่าคิดว่าใครทำอะไรคุณไม่ได้ครับในหนูคุณอย่าคิดว่าองค์กรอิสระที่มีหน้าที่ที่กำกับดูแลหรือว่าตัดสินเรื่องพวกนี้มันเป็นพวกคุณ คุณก็เลยทำอะไรก็ได้คุณพาเขาไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสภาในตึกไทยคู่ฟ้าอะไรก็แล้วแต่โดยที่คุณ ไม่สนใจคำวิจารณ์คำอภิปรายเสียงของคุณโรมที่ส่งไปถึงคุณ ว่ามันร้ายแรงกว่าที่คุณคิดนะหรือว่าจริงๆแล้วแท้จริงมันเป็นเรื่องผลประโยชน์ต่างตอบแทนหรือเปล่า เขาก็เลยไม่ใส่ใจดังปากที่เขาพูดตลอดว่าเขาทำเพื่อพี่น้องประชาชนแต่คุณเห็นอะไรครับคุณเห็นสิ่งที่เขานิ่งนอนใจไม่ทำอะไรเลยที่สำคัญนะผมส่งเสียงถึงพรรคนี้ที่ผมเคยเชียร์ ไอ้ฝ่ายแค้น ที่ชื่อว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมพูดไปเลยแล้วกัน มีใครบ้างครับที่ออกมาติดตามเรื่องนี้ตั้งแต่คุณโรมพูดก่อนหน้านั้นเราถือว่าเขาไม่รู้แล้วกัน เขาคงไม่รู้ครับเพราะว่าเขามีสมองไม่ได้มากกว่าผมเท่าไหร่ ว่ามันมีปัญหาเรื่องนี้แต่พอคุณโรมอภิปรายแล้วมันจุดประเด็นแล้วมันมีสิ่งที่เป็นไปได้ อ๋อมันเกี่ยวพันกับนายโทนี่ใช่ไหมคุณเลยไม่ใส่ใจแต่มันเกี่ยวพันแล้วก็จะส่งผลต่อประเทศชาติและพี่น้องประชาชนทั้งประเทศที่คุณอ้าปากและพูดออกมาตลอดว่าคุณทำเพื่อพี่น้องประชาชน แต่สิ่งที่คุณปฏิบัติและคุณแสดงให้เราเห็นเนี่ยคุณไม่ได้ทำเพื่อประชาชนอย่างปากคุณพูด คุณทำเพื่อตัวคุณเองไอ้ฝ่ายแค้นที่คุณเป็นเนี่ยไม่มีหมาขอโทษครับไม่มีใครสักคนหนึ่ง ในพรรคนี้พูดถึงเรื่องนี้ เขาเป็นพวกกันมาก่อนไอ้รัฐมนตรีแป้งเนี่ย รัฐมนตรีแป้งเขาบอกว่าอะไรครับเขาไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่มันเทาๆรายได้ที่เขาได้มาเนี่ยเขาสำแดงให้สรรพากรเห็นได้หมดจริงไหมจริง จริงครับผมก็เชื่อว่าจริงนะครับเพราะมีใครตามต่อครับว่าเขาทำอะไรรายได้อะไรเขาบอกว่าจากการที่เขาขายสลากแล้วเขาไปเอาโควต้านั้นมาจากไหน งวดหนึ่งเขารับกี่ล้านครับเขาเข้าถึงสิ่งนั้นได้ยังไง นี่เป็นความสามารถพิเศษใช่ไหม คนอื่นทำไมถึงเข้าไม่ถึงทำไมถึงเป็นเขาเข้าถึงเพราะเขาเก่งเหรอ อันนี้ก็ไม่รู้ต้องไปพิสูจน์กันครับแต่สิ่งที่ผมชวนคิดคือมันใหญ่กว่านั้นครับเรื่องการสแกนม่านตาเนี่ยครับ ถ้ามันเป็นอย่างที่คุณโรมพูดแล้วมีความเป็นไปได้เนี่ยมันจะเดือดร้อนขนาดไหนนี่ขนาดมันยังไม่ถึงขั้นนั้นนะแล้วถ้า AI มันสามารถเอาม่านตานี้ไปสร้างตัวตนปลอมขึ้นมาแล้วทำให้แก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์เนี่ยเขามีช่องทางอื่นในการมาหลอกลวง มาเอาเงินของคนที่ทำมาหากินมาทั้งชีวิต หมดสิ้นเนื้อประดาตัวบางครอบครัวแหลกสลายฆ่าตัวตาย มันไม่สำคัญสำหรับพวกคุณเลยใช่ไหมครับพวกนักการเมืองเก่าๆไม่แยแสปัญหาของพี่น้องประชาชนคุณโรมพรรคประชาชนเขาส่งเสียงขนาดนี้แต่มีคนบางจำพวกที่ก็ไม่ชอบและก็เกลียดขี้หน้าเขาผมตั้งคำถามไปถึงพวกคุณเลยนะครับเขาเลวยังไงเขาไม่ดียังไงสิ่งที่คุณไอซ์ทำประกันสังคม สิ่งที่หมอวายโยพูดถึงเรื่องการหัวสวอธิบายเป็นขั้นเป็นตอนสิ่งที่คุณวิโรจน์คุณโรมพูดถึง แก๊งทุนเทาที่มายึดครองประเทศจะยึดครองประเทศในปัจจุบันมาซื้อหุ้นมาเทคโอเวอร์บริษัทต่างๆไม่ว่าพลังงานอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราต้องใช้ค่าไฟแพงสิ่งต่างๆแพงเนี่ยคุณไม่แยแสเลยใช่ไหมคุณไม่มองเลยใช่ไหมว่าในอนาคตเราจะเจอกับอะไรผมฝากไว้ให้พวกคุณคิดนะครับว่าถ้าพรรคประชาชนมันไม่ดีจัดการมันให้มันไม่มีโอกาสบริหารประเทศสักครั้งพิสูจน์กันว่าเขาทำได้ไหมเขาดีจริงไหมถ้าไม่ดีผมนี่แหละครับจะด่าแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีคนไทย
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ